สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สลิ่ม again นับว่าการเมืองไทยเริ่มขยับได้บ้างแล้วหลังจากกกต.ตัดสินใจรับรองสสห้าร้อยคนเสียที และทำให้สภาจะเปิดได้ในวันที่ สาม กรกฎาคม นั่นแปลว่าจะมีการโหวตเลือกตำแหน่งประธานสภา เพื่อนำไปสู่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไป แต่ในกระบวนการเลือกประธานสภา ก็มีประเด็นเรื่องตำแหน่งประธานสภา จะเป็นของพรรคก้าวไกลหรือของพรรคเพื่อไทย และเมื่ออ่านข้อถกเถียงของชาวเน็ต ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆแล้ว ฉันเห็นว่าการอยู่ภายใต้รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา มาเกือบ เก้า ปีอย่างต่อเนื่อง มันได้ทำลายสุขภาวะของหลักการประชาธิปไตย ในสังคมไทยไปอย่างมหาศาล และแม้แต่คนที่บอกว่าตัวเอง สมาทานแนวคิดประชาธิปไตยอย่างเข้มข้น ก็ไม่สามารถสลัดหลุดออกจากกรอบวิธีคิดที่ถูกหล่อหลอมทางอ้อม อันเนื่องมาจากการที่เราอยู่กับรัฐบาลเผด็จการมานานเกินไป ขอฉายหนังซ้ำสั้นๆว่า การจัดตั้งรัฐบาลภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นแปลกประหลาดอย่างที่เรารู้กันดีอยู่นั่นเองคือ สวอันเป็นมรดกของคสช สองร้อยห้าสิบ คน มีสิทธิ์โหวตเลือกนายก และนั่นทำให้พรรคเพื่อไทยที่ได้สสมากที่สุดในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ เพราะพรรคอันดับสองคือพรรคพลังประชารัฐ สามารถไปเจรจากับพรรคการเมืองอื่นๆ ให้ร่วมกับตนเองจนได้เสียงข้างมากไปครอง และเหตุที่พรรคอื่นๆ เช่น ภูมิใจไทย หันไปรวมกับพรรคลำดับสองอย่างพลังประชารัฐ ก็เพราะพลังประชารัฐจะเสนอชื่อประยุทธ์เป็นนายก อันเป็นที่รู้กันว่า สวสองร้อยห้าสิบ คน จะยกมือให้ประยุทธ์แน่ๆ และนั่นคือที่มาของรัฐบาลประยุทธ์สอง กับโคดอมตะที่ว่า รัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาเพื่อพวกเรา ปฏิเสธไม่ได้ว่า ประยุทธ์ประคองรัฐบาลไม่ได้ถึง สี่ ปีก็จริง แต่เป็น สี่ ปีแห่งความเอือมระอาของประชาชน เอือมชนิดที่ทำให้พรรคพลังประชารัฐยังต้องแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ทั้งแยกไปตั้งเป็นรวมไทยสร้างชาติ ไหลออกไปภูมิใจไทย ย้ายกลับมาเพื่อไทย ไหลไปประชาธิปัตย์ มองอย่างผิวเผินแบบไร้เดียงสาทางการเมือง ก็คงนั่งกลด่านักการเมืองว่า เห็นไหม พวกนี้มันชั่ว ไม่มีกระดูกสันหลัง ตรงไหนที่มีประโยชน์ก็ไปอยู่ตรงนั้น ช่างน่ารังเกียจเหลือเกิน เด็กๆดูเอาไว้นะ นี่ไม่ใช่นักการเมืองที่ดี นักการเมืองที่ดีต้องซื่อสัตย์ ครองตัวตนซื่อตรงต่ออุดมการณ์ แต่คนชั่วอย่างฉันมองว่า ว้าวมันดีจริงๆเลยเพราะมันพิสูจน์ว่าหากเรายืนหยัดให้มีการเลือกตั้งไม่ว่าจะในเงื่อนไขไหนสุดท้ายอำนาจของประชาชนจะปรากฏตัวออกมาอยู่ดี พรรคพลังประชารัฐแตกออกเป็นเสียงๆเพราะยิ่งใกล้เลือกตั้งนักการเมืองยิ่งตระหนักว่าขืนอยู่กับประยุทธ์ต่อโอกาสที่จะชนะเลือกตั้งน่าจะน้อยลงมาก จนในที่สุดกลายเป็นแรงกดดันต่อประวิตรวงษ์สุวรรณว่าจะเลือกรักษาพลังประชารัฐหรือจะเลือกรักษาประยุทธ์และในที่สุดก็ทำให้ทุกฝ่ายบีบให้เดินทางไปสู่เกมของการเลือกตั้ง ประวิตรเป็นทั้งหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกต้องสวมเสื้อพรรครวมไทยสร้างชาติไปหาเสียงบิ๊กเนมอย่างสมศักดิ์เทพสุทินสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสุชาติตันเจริญตระกูลคุณปลื้มที่หวนคืนพรรคเพื่อไทยก็ต้องยอมแลกกับการถูกตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอและสำหรับฉันพลวัตทั้งหมดเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นประชาธิปไตย นักการเมืองถ้าอยากย้ายพรรคยิ่งย้ายแบบพลิกขั้วก็ต้องยอมแลกกับการโดนด่าโดนตั้งคำถามโดนระแวงสงสัยแถมยังไม่สามารถฟ้องร้องประชาชนได้เพราะขืนฟ้องก็ยิ่งเป็นหนทางไปสู่การแพ้เลือกตั้ง สำหรับฉันการอยู่กับรัฐบาลประยุทธ์นานเกือบเก้าปีทำให้สังคมไทยคนไทยและยิ่งเป็นกลุ่มคนที่เพิ่งตื่นรู้ทางการเมืองคุ้นชินกับการมองโลกการเมืองแบบคู่ตรงกันข้ามประชาธิปไตยกับเผด็จการ ซึ่งมันไม่ผิดในยุคที่เรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วโดนรัฐประหารมันไม่ผิดเมื่อพรรคการเมืองแบ่งออกไปเป็นกลุ่มคือกลุ่มที่ยอมไปเป็นนั่งร้านให้เผด็จการสืบทอดอำนาจกับเพื่อไทยที่ยอมเป็นฝ่ายค้านดีกว่าไปเป็นรัฐบาลภายใต้คนที่ปล้นอำนาจประชาชนจากรัฐประหารมันไม่ผิดที่จะมองการเมืองแบบนี้เพราะการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทำให้เกิดเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงทำให้เกิดกปปส กับกองเชียร์รัฐบาลเพื่อไทยและแม้แต่ในหมู่คนที่ต้านรัฐประหารก็ยังแบ่งออกเป็นกลุ่มต้านรัฐประหารที่เชียร์ทักษิณชินวัตรกับกลุ่มต้านรัฐประหารที่เกลียดทักษิณพลวัตของการแบ่งสองขั้วทางการเมืองในสังคมไทยที่เป็นภาวะ polarization หรือการแบ่งฝ่ายทางการเมืองเป็นเขาเป็นเรายังพัฒนามาเป็นกลุ่มรักเจ้ากับกลุ่มล้มเจ้าจนมาถึงกลุ่มเชียร์ม็อบกับกลุ่มแช่งม็อบเพราะเป็นว่าเราอยู่กับโลกแบ่งขั้วแบ่งข้างค่อนข้างชัดเจนมาเกือบทศวรรษ ทำให้เราติดนิสัยการมองโลกแบบพวกเขากับพวกเราถ้าเป็นพวกเขาทำอะไรก็ผิดถ้าเป็นพวกเราทำอะไรก็ถูกซึ่งมันโอเคในห้วงเวลาที่ประยุทธ์เรืองอำนาจ ประยุทธ์ในฐานะตัวแทนอำนาจอนุรักษ์นิยมอำนาจนิยมของกลุ่มอำนาจเก่าที่เป็นปฏิปักษ์กับอำนาจของประชาชน แม้แต่ฉันเองในเวลานั้นก็วิจารณ์ทุกอย่างจากจุดยืนของสองขั้วอำนาจที่อยู่ตรงกันข้ามกันและใดๆที่ฝ่ายประชาธิปไตยสู้ย่อมไม่ผิด เหตุเพราะจุดอ้างอิงของอำนาจมันต่างกันมหาศาลประชาชนไปประท้วงต่อให้ทำตัวงี่เง่าแค่ไหนรัฐบาลก็ไม่มีสิทธิ์เอารถน้ำเอาแก๊สน้ำตามาฉีดทำร้ายประชาชน เพราะในภาวะนั้นรัฐบาลมีอำนาจเหนือประชาชนทุกมิติเพราะไม่ได้เป็นรัฐบาลที่ใช้อำนาจในนามประชาชนเลย แต่การเมืองหลังการเลือกตั้งและการเมืองที่เรามุ่งหวังว่าการเลือกตั้งคือเครื่องมือเปลี่ยนผ่านสังคมไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยจะไม่สามารถใช้โลกทัศน์สองขั้วสองข้างมามองโลกได้อีกต่อไป เพราะเมื่อสังคมเคลื่อนเข้าสู่การเลือกตั้งในกติกาที่ไม่ได้แย่นักหนักไปกว่านั้นคนอย่างประยุทธ์ประวิตรอนุพงษ์เผ่าจินดาผู้นำเหล่าทัพได้สูญเสียความนิยมบารมีเรียกได้ว่าหาสง่าราศีไม่ได้อีกแล้วอินฟลูเอนเซอร์ฝ่ายขวาจัดกลายเป็นตัวตลกไปหมด ไม่ว่าจะเป็นหมอเหรียญทองหมอวรงค์และยิ่งมองกระแสพิธา fever อย่างหนักหน่วงเราสามารถพูดได้ว่าไม่มีครั้งไหนที่ฝ่ายขวาไทยตกอับขนาดนี้ในบริบทเช่นนี้สังคมไทยและคนไทยต้องจูนแว่นในการวิเคราะห์การเมืองกันใหม่นั่นคือฝ่ายประชาธิปไตยไม่ได้เป็นฝ่ายผู้ถูกกระทำไร้อำนาจอีกต่อไป แม้เราจะยังไม่ได้กุมอำนาจรัฐแต่พูดได้ว่า ในสนามรบทางวัฒนธรรมนั้นฝ่ายประชาธิปไตยชนะแล้วอย่างหมดจดและตัวชี้วัดที่ดีที่สุดก็คือสื่อกระแสหลักและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่ออย่างสรยุทธสุทัศนจินดา เราจะเห็นว่ามีความโปฝ่ายประชาธิปไตยอย่างเห็นได้ชัดแต่ดูเหมือนเรายังไม่ชินกับการเป็นผู้ครองอำนาจนำทางวัฒนธรรมอย่างน้อยในช่วงเวลานี้แต่กลับคุ้นชินและสะดวกในการจัดวางตำแหน่งของตัวเองให้เป็นผู้พิชิตเผด็จการและสุ่มเสี่ยงที่เผด็จการจะหวนคืนมาทำร้ายเราอยู่นั่นแหละ เมื่อเราคุ้นชินกับการมีศัตรูจากความเป็นอื่นไม่รู้จบสิ่งที่เกิดขึ้นคือพรรคก้าวไกลถูกจัดวางให้เป็นนักสู้ประชาธิปไตยและผู้แน่วแน่ในการพิชิตเผด็จการโครงสร้างอำนาจนิยมทุนสมานผูกขาดส่วนพรรคเพื่อไทยถูกจัดวางในฐานะนักสู้ไปกราบไปพร้อมดีลกับอำนาจเก่า สองขั้วสองข้างในฝ่ายประชาธิปไตยถูกสถาปนาขึ้นบนชิ้นส่วนข้อเท็จจริงวาทกรรมที่กระจัดกระจายเช่นการเลือกแคนดิเดตนายกพรรคไทยรักษาชาติการขออนุญาตกลับบ้านของทักษิณการย้ายพรรคของกลุ่มสามมิตรเป็นต้น และถูกหยิบมาจัดวางให้เข้าล็อกเรื่องเล่า ว่าด้วยพรรคแห่งการเป็นประชาธิปไตยแท้ กับพรรคประชาธิปไตยจอมปลอมในทางกลับกันกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยก็โต้กลับอย่างรุนแรงจนกลายเป็นกระบวนการนางแบกเพราะเห็นว่าการจัดวางพรรคเพื่อไทยให้เป็นพรรคที่ไม่ซื่อตรงต่อกระบวนการประชาธิปไตยนั้นไม่เป็นธรรมและวาทกรรมที่ใช้ลดทอนคุณค่าพรรคเพื่อไทยเป็นวาทกรรมเดียวกันกับสลิ่ม จนนำมาสู่สำนวนสลิ่มเฟสสองและนี่ยิ่งทำให้การจูนสายตาเพื่อมองการเมืองไทยหลังการเลือกตั้งให้หลุดจากการมองโลกสองขั้วสองข้างยิ่งยากขึ้นยากขึ้นอีกหลายเท่าเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาเป็นพรรคก้าวไกลที่ได้ที่นั่งมากกว่าพรรคเพื่อไทยเพียงสิบที่นั่งและสองพรรคนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจับมือกันเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะมีเงื่อนไขของการไม่สังฆกรรมกับพรรคที่เป็นมรดกของการรัฐประหาร แต่นึกไม่ออกว่าจะไปหาเสียงจากไหนมาให้ครบ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเพื่อโหวตให้พิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้เป็นนายก เพราะพรรคก้าวไกลได้สร้างแบรนด์ของตัวเองให้เป็นพรรคที่ยอมหักไม่ยอมงอเสียแล้วจึงต้องแบกความคาดหวังของผู้สนับสนุนของตัวเองไปให้สุดทาง ซึ่งพวกเขาตั้งความหวังเอาไว้ว่า ยอมหักไม่ยอมงอครั้งนี้ อาจทำให้พรรคชนะแลนด์สไลด์ในอีกสี่ปีข้างหน้าส่วนพรรคที่ตกที่นั่งลำบากที่สุดคือพรรคเพื่อไทยเพราะตอนนี้ถูกกำกับด้วยเงื่อนไขว่า ถ้าทิ้งก้าวไกลก็กลายเป็นหมาทอดทิ้งภารกิจการทำให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยขณะเดียวกันภายใต้วาทกรรมพรรคสู้ไปกราบไปเพื่อไทยเป็นพรรคที่ถูกโจมตีจากเฟกนิวเรื่องจะพลิกขั้วบ้างดิวลับบ้างจะเอาประวิตรเป็นนายกบ้างที่ฉันงงมากกว่าทำไมมีคนเชื่อนิทานหลอกเด็กเหล่านี้ ยิ่งเจอเฟกนิวแบบนี้ก็ยิ่งบีบรัดให้เพื่อไทยไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเป็นที่สุดของพระเอกเป็นที่สุดของพ่อพระยิ่งต้องถอยยิ่งต้องยอมยิ่งต้องประกาศห้าร้อยครั้งพันครั้งว่าจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้ก้าวไกล และวิบากกรรมของเพื่อไทยไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เพราะเมื่อทำตัวเป็นพ่อพระหนักๆเข้า สิบจุดเก้า ล้านเสียงที่เลือกพรรคเพื่อไทยก็เริ่มทนไม่ได้และกดดันพรรคว่าเราไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยไปให้ใครหยุมหัวเล่น หรือแม้แต่สสในพรรคก็เริ่มส่งเสียงว่าเราเป็นพรรคที่มั่นคงต่อหลักการประชาธิปไตยไม่เคยวอกแวก ขณะเดียวกันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่งที่ตัวแทนของคนเกือบสิบเอ็ดล้านคนก็ไม่ควรถูกมองว่าเป็นของตาย จนต่อรองอะไรไม่ได้เลยฉันไม่รู้ว่าผลสรุปของการเจรจาเรื่องตำแหน่งประธานสภาจะลงเอยอย่างไร แต่ที่แน่ๆสังคมไทยต้องจูนสายตาในการมองการเมืองใหม่แล้วว่ามันคือยุคโพสต์คูลแทนการแบ่งเขาแบ่งเราสองขั้วสองข้างเราต้องเตรียมตัวที่จะเข้าใจว่าการทำงานในระบบรัฐสภาสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เขาและเราแต่ทุกพรรคการเมืองล้วนเป็นตัวแทนของประชาชนที่เลือกเขาเข้ามาการเจรจาต่อรองการรวมกันในบางเรื่องการทะเลาะกันในเรื่องของทุกพรรคทุกกลุ่มเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดสิ่งแรกๆที่เราต้องปรับการมองใหม่ทั้งหมดคือต้องมองพรรคการเมืองทุกพรรคในฐานะกลไกของกระบวนการประชาธิปไตยมากกว่าจะแปะป้ายผู้ร้ายพระเอกที่ตลกกว่านั้นยังมีคนจำนวนมากไม่เข้าใจว่าการเป็นพรรคที่ได้เสียงมากอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เท่ากับผู้ชนะแต่หมายถึงการมีความชอบธรรมสูงสุดในการไปประสานรวมเสียงพรรคอื่นๆเพื่อให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาเพื่อจัดตั้งรัฐบาลดังนั้นยิ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งยิ่งหมายถึงการเป็นพรรคที่รับภาระหนักที่สุดในการรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลผสมไม่ใช่การลำพองใจในฐานะผู้ชนะเพราะหากเอาเสถียรภาพของรัฐบาลผสมเป็นที่ตั้งพรรคอันดับหนึ่งที่มีเสียงมากกว่าพรรคอันดับสองแค่สิบที่นั่งนั่นยิ่งต้องมีศิลปะในการประสานงานแม้แต่กับพรรคที่มีแค่สองที่นั่งในพรรคร่วมรัฐบาลใครจะเป็นประธานสภาในวันที่สามกรกฎาคมนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าสังคมไทยจูนโลกทัศน์ของตัวเองให้ออกจากการมองการเมืองแบบพระเอกและผู้ร้ายแบบเขากับเราหรือแม้แต่การมองว่าฉันเป็นประชาธิปไตยสุจริตทันสมัยกว่าใครดังนั้นฉันคือจุดอ้างอิงของความถูกต้องชอบธรรมทุกประการเพราะการเมืองหลังจากนี้จะเป็นการเมืองในระบอบรัฐสภาที่ไม่มีประยุทธ์แล้วเราต้องเลิกวิเคราะห์การเมืองแบบคับแคบไร้เดียงสาคนดีคนชั่วนักการเมืองดีนักการเมืองชั่วปราบคนพาลอภิบาลคนดีเพราะฉันจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะฉันเกลียดการคอร์รัปชันสุดๆฉันจึงสูงส่งกว่าใครทุกคนเพราะมิเช่นนั้นเราจะไม่ได้เปลี่ยนผ่านไปสู่วุฒิภาวะของสังคมประชาธิปไตยที่เต็มไปด้วยความลุ่มลุ่มดอนดอนและการต่อรองของกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆผ่านการเลือกตั้งไปเรื่อยๆแต่เป็นได้แค่เด็กที่คิดว่าประชาธิปไตยคือภาวะการเมืองไร้มลทินเพราะนั่นคือหนทางไปสู่การเป็นสลิ่ม again and again ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ